สวัสดีครับผมจะมาวันนี้ผมจะมาสอนอีกแล้วนะครับ เรื่องเราจะทำยังไงให้ให้ตัวนาฬิกาปลุกริงโทนเนี่ย เนี่ยเป็นเพลงที่เราชอบ อันนี้อันนี้ผมปรับเป็นค่าเริ่มต้นของผมอยู่นะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทุกคนฟังนะ เนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน เนี่ยทุกคน แบบเนี้ย แล้วผมจะสอน โอเค มา เราต้องเราจะเป็นต้อง ถ้าถ้าไปขอ TikTok เราต้องเราก็สามารถเอานี้มาได้ แต่ผมจะสอนของ YouTube ก่อนนะ เราไปโหลดอันนี้มา แป๊บนึงนะ ผม นี่ เข้าไป ซึ่งแอปพลิเคชันชื่อว่า ดี วี โอ Downloader ไปหาใน Play Store ได้ เมื่อเราโหลดมาแล้วใช่ปะเรากดเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันกินอะไรกัน ออกกัน อันนี้ของมาแรงนะ แล้วเราแล้วเราก็ ก็ใส่เพลงที่เราชอบไปได้เลย อย่างผมจะ ผมจะเอา เอ่ม
เอาที่ผม
อย่างผมจะเอาเพลงนี้อันเนี้ย อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยนะ นะ แล้วก็กด search
ค้นหา
รอแป๊บหนึ่งนะเน็ตผมไม่ค่อยแรง นี่ไงทุกคน เนี่ย เราเลือกได้เลย อันนี้เป็นสมมุตินะ เนี่ย
เราให้เราทำการรอ
แป๊บหนึ่ง นี่กดเข้าไป รอ
วิธีง่ายๆ
รอมัน รอมัน loading แป๊บหนึ่ง งั้นผมข้ามไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วกันนะ โอเค loading เสร็จแล้วเรากดที่ดาวน์โหลด อันนี้เราจะเลือกเป็นวิดีโอหรือเสียงได้นะ ผมเลือกเสียง อันนี้คือความละเอียดผมปัดสุดแล้วกัน โอเค กดตกลง ถ้า และมันจะขึ้น แป๊บนึงนะ ผมอ่านไม่ทัน มันจะขึ้นคำว่า download has started ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะ เรากดออกเลย ไม่เลย เรา เรา เอ่ม เราอาจจะมีแอปช่วยหน่อยนะ ในบางครั้งนะ เนี่ย อันเนี้ย เนี้ยดาวน์โหลด ดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ
หายัง
ดาวน์โหลดมาแล้ว อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ มา เรามาดูว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันขึ้นเปล่า นี่เข้าแอป แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่ง ทำไมวันนี้โทรศัพท์แหลกแปลกๆว่าแล้วมัน smooth กว่าเดิม ซึ่งชื่อแอปชื่อว่าแปลง ดี วี โอ เป็น เอ็ม พี สาม ซึ่งมันต้องใช้ใช้คู่กันนะ แต่เนี้ยถ้าเราโหลดจาก TikTok มันจะเข้ามาในนี้แทน แต่ถ้าเราโหลดจาก YouTube เราต้องเอานี่มาเท่านั้น ค้นหาเพลงใน YouTube แล้วก็ ดาวน์โหลดมาแบบเมื่อกี้แล้วเราก็เข้า เอ็ม พี เอ็ม พี สาม มาเรากดไปที่
อะไร Google นะ
ดี วี โอ เป็นไฟล์เสียง นี่ ผมผมมีอยู่นะ ไฟล์เนี่ย มาเราจะเลือกไหนได้มา อันนี้คือล่าสุดนะเนี่ยผมกดเข้าไป มา เรากดฟัง ถ้าเราต้องการจะตัดต่อมา เราก็ไปที่ตัดขอบมาผมจะเอาให้ครบเลย มา สูงสุดของเพลงนี้คือ เท่านี้เนาะโอเค โอเค แล้วเราก็กดแปลง มา เมื่อเราแปลงมาได้แล้วเราต้องมา เรามาตั้งค่ามามากดตรงนี้นะเขาว่าตั้งค่าเพลงเขาว่าตั้งเป็น นี่มันจะมีริงโทนกับนาฬิกาปลุก ที่ผมสอนในวันนี้คือนาฬิกาปลุกงั้นกดเข้าไป แล้วกดตั้ง โอเคครับขอบคุณครับ